ม.4 นะคะมาดูกันข้อที่ 1 ค่ะ โจทย์นะคะบอกถามว่าจงพิจารณาฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดให้ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามค่ะนะคะจงพิจารณาฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดให้ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ 1.1 นะคะโจทย์นะคะให้บอกว่า f(x) เท่ากับนะคะวงเล็บ x ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองลบ3ค่ะนะก่อนอื่นนะคะนะในฟังก์ชันรูปแบบมาตรฐานของฟังก์ชันนะคะนะก็จะเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็น f x ใช่ไหมเท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองอ่ะบวก k ค่ะนะในรูปแบบมาตรฐานนะคะของฟังก์ชันนะก็จะเป็น f(x) เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k นะคะ เรามาดูกันนะ a มีค่าเท่าไหร่จากรูปข้อนี้ จากที่เป็น f(x) เท่ากับวงเล็บ x ลบ4ทั้งหมดกำลังสองลบ3นะคะ a มีค่าเท่าไหร่ค่าสัมประสิทธิ์นะมีค่าเป็น1ค่ะ ทำให้น้องๆรู้แล้วว่า a ข้อนี้นะคะเท่ากับ1ครูเขียนตรงนี้นะ a เท่ากับ1 h คือเท่าไหร่นะคะก็คือ4นั่นเองค่ะ แล้ว k ล่ะ k ในรูปนี้มันบวกใช่ป่ะแต่ออกมามันเป็นลบ3เนี่ยดังนั้นค่ะ k ก็คือลบ3ค่ะ ค่า k คือลบ3นะจ๊ะต่อไปค่ะเขาถามว่าอะไร นะเรารู้ a h k แล้ว นะคำถามว่า f นะคะมีจุดยอดอยู่พิกัดอะไรนะคะจุดยอดพิกัดคือจุด HK ถูกปะแล้วเราก็ใส่คำตอบไปเลยว่า ใส่คำตอบไปเลยคืออะไรเอ่ย4กับลบ3นั่นเองนะคะนะจุดยอดนะคะจุด ยอดนะคะคือจุด HK เอ๊ะแล้วกราฟเนี่ยนะคะเขาถามว่ากราฟเนี่ยของฟังก์ชันเนี่ยค่ะของ f เนี่ยค่ะเป็นพาราโบลาแบบคว่ำหรือหงาย ให้น้องๆดูตัวข้างหน้าค่ะถ้ามันเอ่ยถ้าเป็นค่าบวก นะตรงเนี้ยค่า a เนี่ยถ้า a เป็นค่าบวกจะเป็นกราฟอะไร กราฟหงายหงาย หงายหรือคว่ำ ให้ดูค่าอะไร ให้ดูค่า a ถ้า a เป็นบวกคือ หงาย a เป็นลบคือคว่ำนั่นเองค่ะจากข้อนี้ a ของเราอ่ะมันเป็น1ใช่ไหม ถูกปะมันเป็นบวกแล้วทำไมเอ่ย หงายเลยนะคะค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดนะโอเคเวลากราฟหงายอะค่ะแบบนี้นะนี่เวลากราฟหงายแบบเนี้ยดูดิจุดล่างสุดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจุดต่ำสุดไหม จุดต่ำสุดนั่นเองค่ะดังนั้นก็จะเป็นจุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ นะคะ จุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ การที่อยากรู้ว่าจุดต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดที่เท่าไหร่นั้น ให้ดูที่ค่า k นะคะนะให้ดูที่ค่า k นะ ค่า ต่ำสุด สูงสุด ถูกไหม ดูที่ไหนเอ่ย นะคะ ค่าต่ำสุดสูงสุดดูที่ค่า k นั้นค่า k คือเท่าไหร่ คือลบ3นั้นคำตอบคือลบ3ทันทีค่ะ แบบนี้ นะ ไม่ยากเลยนะคะ เราไปต่อข้อที่2นะจ๊ะ ข้อที่2โจทย์ถามว่า f(x) เท่ากับลบวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก7นะคะ บวก7นะ f มีจุด ยอดนะคะ f มีจุดยอดอยู่ที่พิกัดอะไรนะ เหมือนเดิมค่ะ มีใครจำรูปแบบมาตรฐานได้มั่ง รูปแบบมาตรฐานคืออะไร f(x) เท่ากับอะไร a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ใช่ไหม ดังนั้นจากโจทย์นะคะ f(x) เท่ากับลบวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวก7เฮ้ย a คือค่าเท่าไหร่ a คือเท่าไหร่ ใครบอกครูได้บ้าง a คือ ลบ1นะ ต่อไปค่ะ ค่า h ค่ะ คือเท่าไหร่ นี่คือ1เพราะว่าในรูปแบบนะคะ มาตรฐานเขาเป็นนี่ เป็นลบนะ นี่ลบอยู่แล้ว ดังนั้นค่า h ก็คือตัวนี้ ก็คือ1เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ค่า k คือ7นั่นเอง ดังนั้นจุดยอดอยู่ที่พิกัดอะไร คือจุด HK ใช่ไหมนะคะ จุดยอดก็คือจุด HK ที่ครูบอกไปแล้ว ดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ1กับ7นั่นเองค่ะ ต่อมา กราฟของฟังก์ชันนะคะ เป็นพาราโบลาแบบหงายหรือคว่ำ ครูก็บอกให้ดูตรงนี้ ดูข้างหน้า ถ้าค่า a เนี่ยน้อยกว่า0แน่นอนติดลบอันนี้ลบอะไรเนี่ย a คือลบ1อ่ะ มันน้อยกว่า0ถูกไหม ก็จะเป็นทำไมถ้า a น้อยกว่า0ก็จะเป็นพาราโบลาแบบคว่ำค่ะ นะ เมื่อเป็นแบบคว่ำแน่นอนค่ะ มันก็ต้องเป็นค่าอะไรเอ่ย จุดสูงสุดใช่ไหม จุดสูงสุดคือเท่าไหร่ ดูค่า k นะคะ จุดสูงสุดเท่าไหร่ ดูค่า k คือเท่ากับเท่าไหร่ 7 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยนะคะ ครูเอาแบบฝึกหัดมาทั้งหมด 4 ข้อ ฝึกทำนะ ต่อไปค่ะ 1.3 ค่ะ ไปกันต่อ 1.3 นะคะ บอกว่า f(x) เท่ากับ1ส่วน2วงเล็บ x บวก3ทั้งหมด ยกกำลัง2บวก5ไปต่อนะ จุด f อะค่ะ มีจุด จุด f นะ มีจุดยอดอยู่พิกัดอะไร จุด f นะคะ มีจุดยอดอยู่ที่พิกัดอะไรนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นนะ ทำไมเอ่ย นะคะ นะน้องๆตอบได้เลยเปล่า นะอ่ะเขียนอีกรอบหนึ่ง นะคะสูตรมาตรฐาน f(x) เท่ากับอะไรเอ่ย a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k นะคะ อ่ะ a คือเท่าไหร่ a คือ1ส่วน2ถูกไหม ค่า h ค่ะคือเท่าไหร่เอ่ยในแบบฟอร์มมันคือ สัญลักษณ์คือ เครื่องหมายลบแต่นั้นมันเป็นบวกแสดงว่าค่า h ต้องหมายตรงข้ามใช่ไหมก็ต้องเป็นลบอะไรลบ3ค่ะถูกไหม เพราะว่าลบเนี่ยลบเจอลบเนี่ยกลายเป็นบวกกลายเป็นบวก3นะคะต่อไปค่ะค่า k ก็คือ5นั้นจุดยอดนะทีนี้คือ จุด hk ใช่ไหมคำตอบคือลบ3กับ5ค่ะ นะคะได้เป็นลบ3กับ5นะ กราฟของฟังก์ชันนี้เป็นพาราโบลาแบบคว่ำหรือหงายดูตรงนี้ค่ะดูค่า a ค่า a ทำไมคะมากกว่า0ดังนั้นถ้ามากกว่าเป็นพาราโบลาแบบ หงายนั่นเองค่ะและเป็นค่าทำไมเอ่ยถ้าหงายต้องเป็นค่าต่ำสุดใช่ไหมนะคะหงายเป็นค่าต่ำสุดค่ะซึ่งเท่ากับค่า k ก็คือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ5นั่นเองค่ะแบบนี้ ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลยนะ ไปกันต่อจ้า นี่ คือรูปแบบเนี้ยนะคะจัดรูปก่อนก็ได้นะคะจัดรูปนะให้เป็น f x ใช่ไหมเท่ากับ a x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k แต่ของเราอ่ะเห็นไหม4อยู่ข้างหน้าเราก็ย้ายไปข้างหลังสิให้กลายเหมือนรูปแบบว่ามาตรฐานตรงนี้นะคะเนอะเราย้ายค่ะ เราย้ายได้นะคะนะย้ายเป็นแบบไหนอ่ะ ย้ายเป็นแบบไหนก็คือ ก็จะได้เป็น ครูเขียนต่อตรงนี้นะก็จะได้เป็น f(x) เท่ากับอะไร ลบ เห็นไหม ลบนะ ลบ แค่สลับอะค่ะแค่สลับไม่ใช่ย้ายครูพูดผิดนะแค่สลับนะอันเนี้ยมันบวก4ใช่ไหมย้ายมาต่อหลังก็บวก4ข้างหลังก็ได้เนี่ยมันคือเหมือนกัน นะคะการบวกนะสามารถสลับตำแหน่งได้นะคะนะก็ได้บวก4นั่นเองดังนั้นปุ๊บจากที่เรา สลับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นค่า a คือเท่าไหร่ a คือตรงนี้ใช่ไหม คือลบ1ค่า h อะคือเท่าไหร่นะคะอันนี้คือเลข6นะนี่คือเลข6นะค่า h ก็คือ6ใช่ไหม นะคะค่า h คือ6นะ ค่า k ล่ะ คือ 4 ค่ะ นี่ไง เราได้ A ได้ h ได้ k มาแล้ว ดังนั้น f อะค่ะ นะ f นะ มีจุดยอดที่พิกัดอะไร ก็คือจุด hk ใช่ไหม ที่ครูบอกไปคือจุด hk คือตรงนี้ ดังนั้นก็คือ 6 กับอะไรคะ 6 กับ 4 6 กับ 4 นะจ๊ะ กราฟล่ะเป็นยังไง สังเกตค่ะ a อ่ะเป็นทำไมเอ่ย a เป็นลบ เห็นไหม ถ้าค่า a เป็นลบคือ a น้อยกว่า 0 ดังนั้นค่ากราฟของฟังก์ชันเนี่ยค่ะนะ ฟังก์ชันเนี้ยค่ะ เป็นแบบพาราโบลาแบบคว่ำ ถ้าคว่ำปุ๊บ ก็ต้องเป็นตำแหน่งทำไมเอ่ย ลูก ตำแหน่งสูงสุดนั่นเองค่ะ ตำแหน่งที่จุด K K คือเท่าไหร่ ย้อนกลับไปดูค่ะ คือ 4 นะคะ ดังนั้นตอบ ค่าสูงสุดเท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ค่าสูงสุดเท่ากับ 4 นั่นเองจ้ะนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะนะคะ คือน้องๆต้องรู้ในเรื่องของสูตร อะไรนะ มาตรฐานก่อน fx เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ใช่ไหม และจุดยอดเนี่ยคือจุด hk แล้วก็ดูค่า a ถ้า a มากกว่า 0 ถูกไหม ถ้า a มากกว่าเป็นกราฟหงาย ถ้า a น้อยกว่าเป็นกราฟคว่ำ แล้วจุดค่าสูงสุดค่าต่ำสุดก็คือดูค่า k นั่นเองค่ะ นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อ 2 ข้างล่างตรงนี้ละกันนะคะ ข้อ 2 ข้างล่างตรงนี้ละกัน นะ เขาบอกว่าจงพิจารณาฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดให้ต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม นะคะ ทำยังไง นะ ก็คือว่าจากสมการตรงต่อไปเนี้ย เราต้องแบบว่า เรามองในรูปของ ax กำลังสองแล้วกัน บวก bx บวก c แล้วกัน น้องๆรู้ไหมว่า a คืออะไร a คือค่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตรงนี้ ถูกไหม ค่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้านี้คือเท่าไหร่ เท่ากับ 1 เรารู้แล้วว่า a เท่ากับ 1 b นะคะ เดี๋ยวครูเขียนนี้กัน เนี่ย a เท่ากับ 1 b เท่ากับลบ6และ c เท่ากับ 5 ใช่ไหม เท่ากับ 5 นี่ไง เขาบอกว่าจากรูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เห็นไหม จะได้ว่า a คือเท่าไหร่ เอามาเติมเลยค่ะ a คือ 1 b คือลบ6และ c คือ 5 ค่ะ f มีจุด ยอดอยู่พิกัดอะไร เวลาเราจะหาพิกัดใช่ไหม จุดยอด เรารู้แล้วว่าจุดยอดเนี่ยมันคือมาหาจุด HK ถูกปะ จุดยอดนะคือจุด HK จากนั้นทำไงเราจะหาค่า h ถูกไหมการหาค่า h นะคะก็คือใช้สูตรเป็น นะลบ b ส่วนด้วย 2a ค่ะลบ b ส่วน 2a ดังนั้นลบ b คืออะไรเอ่ยคือลบ6แบบนี้ส่วนด้วย 2a คือ1แบบนี้ดังนั้นลบเจอลบเป็นอะไรข้างหน้านี้เป็นบวกค่ะเป็น6ส่วน2ก็คือ3ค่า h คือ3ถูกไหมต่อไปค่า k นะคะค่า k ก็คือ เอาทำไมเอ่ย ค่า k เนี่ยนะ น้องก็ต้องเอาอะไรเอ่ยเอาค่า h เนี่ยไปแทนในนี้ใน fx น้องๆก็จะได้ค่า k ออกมานะคะหาค่า k โดยการ นะคะ f อะไรเอ่ย3แบบนี้ค่ะ f 3เท่ากับ3กำลัง2ลบ6คูณ3บวก5ก็คือเอาค่า h ที่ได้เนี่ยนะเนี่ยไปแทนในสูตรในฟังก์ชันเนี่ยค่ะ f x เนี่ยค่ะเท่ากับ x กำลัง2ลบ 6x บวก5แล้วน้องคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ก็คือค่า k นั่นแหละนะ ก็จะได้เป็น k เท่ากับ339นะคะ6 38ลบ18นะคะบวก5ดังนั้นได้เป็น9ลบ18บวก5ได้เป็นลบ4นี่ไงเราได้ค่า k มาละใช่ไหมนะเราได้ทั้งค่า h ได้ค่า k มาละดังนั้นปุ๊บจุดยอดมีพิกัดก็คือจุด HK ใช่ไหมดังนั้นก็ตอบได้เลยว่าเป็น 3กับลบ4นั่นเองค่ะ3กับลบ4นะจากนั้นปุ๊บมาดูคำถามต่อค่ะ โจทย์ถามว่ากราฟของ f เนี่ยเป็นพาราโบลาแบบหงายหรือคว่ำให้ดูที่ค่า a ไงเห็นไหมค่า a เป็นบวกอะถ้าค่า a เป็นบวกทำไมเป็นกราฟอะไรจำได้ไหม ค่า a เป็นบวกคือกราฟหงายนั้นกราฟหงายก็คือไปค่าต่ำสุดคือค่า k คือเท่าไหร่เอ่ย นะคะคือลบ4นั่นเองค่ะ นี่ไง นะ คือกรณีที่นะคะ เขาให้ฟังก์ชันมานะ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ 6x บวก5อย่างเงี้ยค่ะเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันกำลังสองรูปทั่วไปอีกรูปหนึ่งคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะนะตอนเนี้ยเขาให้มาเราเรียบร้อยแล้วแหละเราก็เขียนว่า a คืออะไร b คืออะไรคือ c อะไร c คืออะไรและจากนั้นที่น้องๆต้องรู้คือสูตรการหาค่า h ค่ะ ก็คือ h เท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a และทำไมเอ่ยได้ h มาแล้วปุ๊บเอาค่า h เนี่ยมาแทนในฟังก์ชันที่โจทย์เขาให้มาเพื่อจะได้ค่า k ออกมาค่ะ นะคะนะเพื่อจะได้ค่า k ออกมานะจากนั้นน้องๆก็จะรู้จุดยอดและเมื่อรู้จุดยอดแล้วก็ หาค่าต่ำสุด ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ และครูก็ขอให้น้องๆนะคะ ชั้นม.4 แล้วนะ ก็เตรียมตัว